จริงๆ Limited โตเกียวมาราธอนเนี่ย ของร้านเราก็จะ เอามาจากโตเกียวโดยเฉพาะเลยนะฮะก็จะเป็น คู่มือภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ โตเกียว แท้ๆ นะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Sneak Run TH นะครับ เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่ง Limited Edition กันนะครับ เป็น ยี่ห้อ Saucony นะฮะก็ ก่อนไปชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กันด้วยนะฮะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ก็กดแล้วก็ไปรับชมกันเลย ครับวันนี้เราจะมารีวิวรองเท้าวิ่งของ Saucony นะฮะเป็น Kinvara 11 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited Edition นะครับ เป็น โตเกียวนะครับโตเกียวมาราธอนตัวนี้นะ ปีนี้จะออกโทนขาวแดงหมดเลยนะโตเกียวไม่ว่าจะเป็น ASICS หรือว่า ตัวไหนนะฮะ ASICS เราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ใครนึกภาพไม่ออกก็ เป็นตัวนี้นะฮะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็จะออกสีโทนขาวแดงเหมือนกันนะ ตัว Kinvara ก็แดงขาวแดงทองนะฮะตัว โตเกียวมาราธอนปีนี้นะครับ เรามารีวิว Saucony กันนะครับ ตัวรองเท้านะเป็นผ้านะครับเป็นผ้าส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ตัวพื้นยาง นะครับ ตัวนี้เราก็มารีวิวสั้นๆแล้วกันนะ ก็ เป็น unbox ไปแล้วกัน <laughs> นะครับ เป็นโฟม Power Run นะครับตัวนี้นะฮะ ไม่รู้เห็นชัดไหมนะครับ นะฮะ ตัวนี้เป็นโฟมเขาดูออกจะ นิ่มๆหน่อยนะไม่แข็งมากนะครับ นิ่มๆยางเนี่ยมีอยู่แค่ตรง ปลายเท้ากับตรงส้นนะครับ ตัวตรงนี้นะเป็นโฟมล้วนๆเลยโฟม Power Run ล้วนๆเลยนะ ส่วนตัวรองเท้าตรงนี้ก็เป็นผ้าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น2ชั้นนะครับ2ชั้น เดี๋ยวผมเอา ใส่มันออกมาก่อนปุ๊บนะ ตัวผ้า2ชั้นนะครับ ก็เป็นผ้าตะข่ายข้างนอก แล้วก็เป็นผ้า ข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่โป่งนะ ไม่โป่งมากนะครับ ตัว โกโก้ Kinvara นี่ก็จะเป็นหนังนะครับ เป็นหนังสีทองนะฮะ ตัวม้าน้ำก็จะเป็นตัวนี้ ตัวเหมือนกับ สกรีนลงไปนะฮะ เป็นเฟก นะฮะ น่าจะอัดเป็นตรงมันนี้เป็นยางอะนะฮะ อัดลงไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น reflect แสงนะ เป็น reflect แสงนะครับ ตัวตรงส้นเท้านี่จะเป็นผ้าเลยนะ เป็นผ้าแบบ ผ้าเลยอะแล้วก็มาเย็บเป็นลวดลายนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะ นะครับ โฟมฟิตนะครับ drop C นะฮะตัวนี้เขียนไว้ที่ส้นเลยยี่ห้ออื่นไม่ค่อยเขียนกันนะ ยี่ห้อนี้เขียน drop C นะครับเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักกันดูเลยนะครับ ครับนี่เราน้ำหนัก กิโลมาชั่งไม่ใช่น้ำหนักมาชั่ง <laughs> กิโลมาชั่งตัวนี้เป็นไซส์27 เซนนะครับ9 US นะฮะ9 US นะครับ ชั่งกันเลยนะครับ หนักที่222 กรัมนะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเชือกแถมนะเป็นสีดำมาให้เชือกสีดำมาให้นะครับ ก็ใครสนใจก็ inbox กันเข้ามาได้นะครับเปิด Limited Edition หายากมากนะตัวนี้นะครับใครสนใจ inbox กันเข้ามาได้เลยครับ Run Sneak Run TH นะครับวันนี้ขอจบการรีวิวนะครับ Saucony Kinvara 11 Tokyo Marathon แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ